เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในทุ่งโล่ง ไมเคิลกำลังมองท้องฟ้าที่มีสีสันสวยงาม แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิง จนไมเคิลสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที คืนนั้นไมเคิลเดินทางไปยังคาสิโนที่เขาทำงานมาเป็นเวลา 3 เดือน ไมเคิลคุ้นเคยกับสถานที่และรู้ตำแหน่งของกล้องวงจรปิดทุกตัว ไมเคิลสนิทกับพนักงานทุกคนจากการสังเกตความชอบและพฤติกรรมประจำวันของพวกเขา นอกจากนี้ไมเคิลยังรู้จักลูกค้าขาประจำอย่างละเอียด การทำงานอย่างเป็นมืออาชีพทำให้ไมเคิลได้รับหน้าที่ดูแลลูกค้า VIP ซึ่งบางครั้งก็เปิดโอกาสให้เขาได้ยินข้อมูลลับโดยบังเอิญ หลังจากเลิกงาน ไมเคิลถอดอุปกรณ์แปลงโฉมที่เขาสวมไว้เพื่อปกปิดตัวตน แท้จริงแล้วไมเคิลนั้นเป็นนักต้มตุ๋นที่แฝงตัวเข้ามาทำงานในคาสิโนเพื่อเก็บข้อมูล เขายังแอบติดตั้งอุปกรณ์ขนาดเล็กในเครื่องเล่นและโต๊ะต่างๆ หลังจากเตรียมการอย่างละเอียดมาตลอด 3 เดือน ในที่สุดไมเคิลก็พร้อมที่จะลงมือแล้ว เขาปลอมตัวเป็นคนอื่น และกลับเข้าไปในคาสิโนอีกครั้ง ไมเคิลใช้โทรศัพท์มือถือเปิดการทำงานของอุปกรณ์ที่ซ่อนไว้ ส่งผลให้เครื่องสับไพ่ยิงไพ่ลอยออกมาเต็มไปหมด จากนั้นเขาก็ไปที่โต๊ะเล่นลูกเต๋า ก่อนจะใช้ลูกเต๋าแม่เหล็กที่เตรียมเอาไว้ ซึ่งสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ ผ่านปุ่มที่เขาแอบติดตั้งไว้ล่วงหน้า จากนั้นไมเคิลได้แอบเข้าไปในห้องของลูกค้า VIP ที่กำลังหลับอยู่ โดยก่อนหน้านี้เขาได้แอบใส่ยาสลบลงไปในเครื่องดื่มของลูกค้า ระหว่างที่เขาปฏิบัติงาน หลังจากความวุ่นวายจากเหตุการณ์ไพ่กระจายทำให้ลูกค้า VIP ถูกส่งตัวไปยังห้องส่วนตัว ไมเคิลฉวยโอกาสขโมยบัตรผ่านและเสื้อผ้าหรูหราของชายคนนั้น จากนั้นเขาก็รีบไปยังลิฟต์ขนของเพื่อติดตั้งชิปที่เตรียมไว้ในแผงควบคุม ระหว่างที่ไมเคิลกำลังติดตั้ง พนักงานคนหนึ่งที่ขนเครื่องสับไพ่ผ่านมาเห็นเข้า ไมเคิลจึงแกล้งทำเป็นว่าเขากำลังหลงทางและร้องเรียนในฐานะลูกค้า VIP เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ พนักงานเชื่อคำพูดของเขาและพยายามพาไมเคิลไปยังชั้นที่ถูกต้อง พอได้จังหวะไมเคิลก็ใช้โทรศัพท์กดปุ่มหยุดลิฟต์และปิดไฟทั้งหมด ในขณะที่พนักงานพยายามขอความช่วยเหลือ ไมเคิลฉวยโอกาสเปลี่ยนกล่องไพ่เป็นกล่องที่เขาเตรียมเอาไว้อย่างแนบเนียน หลังจากนั้นไมเคิลก็เปิดการทำงานของลิฟต์อีกครั้งจนไปถึงชั้นที่ต้องการ เขาเดินไปยังห้อง VIP และนั่งที่โต๊ะหลักร่วมกับอเล็ก ไมเคิลสวมแว่นตาพิเศษที่ช่วยทำให้เขามองเห็นตัวเลขบนไพ่ที่เขาแอบเปลี่ยนไว้ เมื่อเกมเริ่มต้นขึ้น ไมเคิลเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่พยายามชนะทุกตาเพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย และกระตุ้นให้ผู้เล่นคนอื่นลงเดิมพันมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามไพ่ของไมเคิลกลับถูกเปลี่ยนโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาตัดสินใจลงเดิมพันด้วยเงินทั้งหมดที่ชนะมา และผู้เล่นคนอื่นก็ลงเดิมพันตาม ไมเคิลมั่นใจมาก แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อไพ่ของเขานั้นแพ้ เพราะตัวเลขบนไพ่นั้นเปลี่ยนไป ผู้เล่นคนที่ 3 กลายเป็นผู้ชนะเกมนี้ และเก็บเงินรางวัลทั้งหมดก่อนจะลุกออกจากโต๊ะไป ไมเคิลรู้สึกสงสัยในตัวผู้เล่นคนดังกล่าว จึงตัดสินใจแอบตามเขาไปที่ทางเดิน และฉวยโอกาสแย่งกระเป๋าเงินจากมือของเขา แต่พอเปิดดูกลับพบเพียงเอกสารที่ไม่มีค่าอะไรเลย ทันใดนั้น ไฟในบริเวณก็เริ่มกระพริบ และใบหน้าของชายคนนั้นก็เปลี่ยนไป เผยให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นคนที่ 3 ที่ไมเคิลตามมา ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็มาถึง และจับกุมไมเคิลในทันที ขณะที่ไมเคิลกำลังถูกจับกุม เขาเหลือบไปเห็นอเล็กหลบหนีออกไป โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ไมเคิลถูกมัดไว้กับเก้าอี้ในห้องเก็บของ และถูกเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชกหน้าเพื่อบังคับให้เขาพูดความจริง ไม่นานเจ้าของคาสิโนที่ชื่อว่าวิกเตอร์ก็เดินเข้ามาสอบถามเรื่องเงิน ไมเคิลพยายามแกล้งทำตัวเป็นลูกค้า VIP แต่เขาก็ถูกชกอีกครั้ง เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ไมเคิลจึงอ้างว่ามีนักต้มตุ๋นอีกคนขโมยเงินทั้งหมดไป แต่วิกเตอร์ก็ไม่เชื่อ และให้เวลาไมเคิลเพียง1สัปดาห์ในการนำเงินกลับมา มิเช่นนั้นเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษ หลังจากนั้นไมเคิลก็ได้เดินทางไปยังคาสิโนบนเครื่องบินที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เมื่อเขาเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เล็งปืนใส่เขาทันที แต่ไม่นานก็ถอยกลับไป เมื่อเจ้านายของพวกเขาลีออนปรากฏตัวและเข้ามาทักทายไมเคิลโดยท่าทีสนิทสนมราวกับพบเพื่อนเก่า ขณะที่ทั้งคู่กำลังดื่มด้วยกัน ไมเคิลสังเกตเห็นสร้อยคอของลีออนซึ่งมีสัญลักษณ์ที่คล้ายกับรอยสักบนข้อมือของอเล็ก เขาจึงถามถึงความหมายของมัน แต่ลีออนก็ปฏิเสธที่จะตอบ และขอให้ไมเคิลเล่าเรื่องราวทั้งหมดก่อน หลังจากได้ฟังเรื่องของไมเคิลลีออนก็เริ่มอธิบายถึงคนที่มีพลังพิเศษ เช่นผู้หยั่งรู้ ร่างทรง หรือแม่มด ซึ่งเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการเข้าสู่จิตใต้สำนึกของตัวเอง ที่เปรียบเสมือนห้องพิเศษ ที่พวกเขาสามารถดึงพลังเหนือธรรมชาติออกมาใช้ได้ ในกรณีของอเล็ก เขาดูเหมือนจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คนอื่นมองเห็น ลีออนหยิบหนังสือที่มีภาพวาดเกี่ยวกับตำนานขึ้นมา และอธิบายว่าทุกคนในโลกถูกเชื่อมโยงกันผ่านจิตไร้สำนึกร่วมกัน ตำนานและเรื่องเล่าต่างๆล้วนมีต้นกำเนิดจากที่นั่น ผู้ที่มีพลังพิเศษสามารถก้าวออกจากจิตสำนึกของตัวเอง และเข้าสู่จิตไร้สำนึกร่วมกัน ซึ่งเป็นเหมือนจักรวาลคู่ขนานที่เปิดประตูสู่ความไร้ขีดจำกัด รวมถึงความรู้สะสมทั้งหมดของมนุษยชาติ คนธรรมดาก็สามารถเข้าสู่ห้องนี้ได้ แต่พวกเขาจะไม่สามารถออกมาได้ หากไม่มีเครื่องรางชนิดพิเศษที่ทำหน้าที่เป็นเข็มทิศนำทาง ไมเคิลนั้นหัวเราะออกมาเพราะไม่เชื่อสิ่งที่ลีออนเล่า ซึ่งทำให้ลีออนโกรธ เขาจึงยื่นหนังสือที่มีรายชื่อของคนที่มีพลังพิเศษให้กับไมเคิล พร้อมกับบอกว่าหากเขาไม่เชื่อ เขาควรไปหาอเล็กด้วยตัวเอง วันต่อมาอเล็กไปพบกับกอร์ดอน และส่งมอบเงินให้กับเขา กอร์ดอนเปิดเผยว่าเขามีเข็มทิศพิเศษอยู่ในครอบครอง และขอให้อเล็กสอนวิธีใช้ประตูเวทมนต์ แต่อเล็กนั้นปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากให้กอร์ดอนไปเสี่ยงอันตรายในที่แห่งนั้น แม้ว่าจะรู้สึกดีที่ได้ร่วมงานกัน แต่หากกอร์ดอนยังยืนยันจะไป เขาก็จำเป็นจะต้องหาคู่หูคนใหม่ที่เขาวางใจให้ช่วยนำทาง ไมเคิลได้กลับไปหาลีออน และสอบถามเกี่ยวกับคนในรายชื่อที่มีพลังพิเศษ ลีออนยืนยันอย่างมั่นใจว่าคนเหล่านั้นมีตัวตนอยู่จริง เพราะเขาเคยเห็นพลังของพวกเขากับตาตัวเอง ไมเคิลนั้นเริ่มมองเห็นโอกาส เขาคิดแผนที่จะหาเงินโดยการจ้างคนที่มีพลังพิเศษมาช่วยกันโกงคาสิโน คนแรกที่ไมเคิลไปหาคือเอริก ชายหนุ่มลูกเศรษฐีที่ไม่ชอบทำงาน แต่มีพลังจิตในการเคลื่อนย้ายสิ่งของ หรือที่เรียกว่า telekinesis จากนั้นไมเคิลก็ไปหาโทนี่ คนขับรถแท็กซี่ที่มีความสามารถพิเศษในการควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยปกติโทนี่จะใช้พลังนี้เล่นสนุกเล็กๆ น้อยๆ เช่นทำให้มิเตอร์แท็กซี่วิ่งเร็วขึ้น เปลี่ยนสัญญาณไฟจราจร หรือเปิดเสียงไซเรนของรถตำรวจ ไมเคิลโน้มน้าวเอริกและโทนี่ให้เข้าร่วมทีมพิเศษ เพื่อหาเงินจำนวนมหาศาลได้อย่างง่ายดาย แต่แผนของเขายังต้องการสมาชิกเพิ่มเติม ไมเคิลจึงไปหาเควิน นักสะกดจิตที่ถูกพ่อแม่ ส่งตัวไปอยู่ที่สถาบันจิตเวชที่นั่น คุณหมอได้ใช้พลังของเควินในการสร้างรายได้มหาศาล โดยเควินสามารถโปรแกรมจิตใจของผู้คนเพื่อช่วยรักษาอาการซึมเศร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไมเคิลไปเยี่ยมเควินที่สถาบันจิตเวชและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาหนีไปด้วยกัน ขณะที่ทั้งสองกำลังหลบหนี พยาบาลคนหนึ่งสังเกตเห็น และพยายามจะหยุดพวกเขา เอริกจึงใช้โอกาสนี้สร้างความวุ่นวาย โดยยุยงให้ผู้ป่วยคนอื่นๆ ลุกขึ้นประท้วงเพื่อเรียกร้องสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้ป่วยจำนวนมากจึงเข้ามาขวางทางพยาบาล จนไม่สามารถตามไมเคิลไปได้ โทนี่ได้ใช้พลังพิเศษของเขาในการควบคุมอุปกรณ์ ขโมยรถพยาบาล และปลดล็อกประตูทางออกทำให้ทั้งกลุ่มสามารถหลบหนีออกจากสถาบันได้อย่างง่ายดาย วันถัดมาทีมของไมเคิลเริ่มฝึกซ้อมการใช้พลังพิเศษของแต่ละคน พวกเขายังคิดค้นท่าทางลับสำหรับใช้ส่งสัญญาณสื่อสารระหว่างกัน เอริกฝึกใช้พลังจิตของเขาในการควบคุมการหมุนของลูกเต๋า โดยในจิตใต้สำนึกของเขา เขาเห็นภาพตัวเองกำลังหมุนลูกเต๋าด้วยมืออย่างชัดเจน เควินฝึกการสะกดจิตผู้เล่นหรือพนักงาน โดยในจิตใต้สำนึกของเขา เขาเห็นภาพตัวเองกำลังควบคุมรูปปั้นน้ำแข็งที่ดูเหมือนมีชีวิต ส่วนโทนี่กำลังฝึกจัดการกับระบบกล้องวงจรปิด ซึ่งในจิตใต้สำนึกของเขา มันปรากฏเป็นภาพพายุขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแผงวงจรนับร้อยลอยวนอยู่รอบตัวเขา ทีมของไมเคิลเริ่มฝึกซ้อมครั้งแรกกับคนของลีออน ในช่วงแรกทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แต่ไม่นานความวุ่นวายก็เกิดขึ้น เมื่อเควินเผลอสะกดจิตพนักงานคนหนึ่ง จนทำให้เขาตาบอดไปชั่วคราว ขณะเดียวกัน ลูกค้าของลีออนที่เสียเงินก็เริ่มไม่พอใจและโวยวายหนักจนถึงขั้นชักปืนออกมา ส่วนโทนี่ที่ตกใจกับสถานการณ์ก็เผลอใช้พลังเกินความจำเป็น จนทำให้ระบบไฟฟ้าลัดวงจร ส่งผลให้กล้องวงจรปิดทั้งหมดเสียหาย เมื่อไมเคิลเห็นสถานการณ์เริ่มบานปลาย เขารีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์ทันที โดยพุ่งเข้าไปชาร์จตัวลูกค้าที่กำลังโกรธจัด และพูดปลอบจนเขาใจเย็นลง เหตุการณ์นี้ทำให้ไมเคิลตระหนักได้ว่าการประสานงานของทีมยังไม่ดีพอ และเขาก็เริ่มมีไอเดียสำหรับการแก้ปัญหานี้ วันต่อมา ไมเคิลไปที่งานศพแห่งหนึ่งที่นั่นเขาเห็นกลุ่มผู้หญิงหลายคนกำลังรบเร้าขอความช่วยเหลือจากหญิงสาวมาดเซอร์คนหนึ่งที่กำลังดูหวาดกลัวเธอมีชื่อว่าเวโรนิก้าทันใดนั้นรถยนต์คันหนึ่งก็ขับเข้ามาจอดใกล้ๆชายชุดดำหลายคนก้าวลงมาจากรถเมื่อเวโรนิก้าเห็นเธอก็รีบวิ่งหนีไปในทันทีและทำหูฟังที่เธอถืออยู่ตกไว้ไม่นานรถอีกคันก็มาถึงพร้อมกับชายลึกลับอีกกลุ่มเวโรนิก้ารีบวิ่งเข้าไปหลบในอาคารร้างเธอซ่อนตัวอยู่จนกระทั่งคนเหล่านั้นจากไปเมื่อเวโรนิก้าออกมาไมเคิลก็เดินเข้าไปหาเธอและคืนหูฟังที่เธอทำตกไว้พร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้เป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นเวโรนิก้าเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรแต่ไมเคิลก็เดินตามเธอไปและพยายามถามคำถามอย่างไรก็ตามเวโรนิก้ามีความสามารถในการอ่านใจเธอหยุดเดินและหันกลับมามองไมเคิลอย่างนิ่งเฉยก่อนจะพูดว่าเธอไม่สนใจแผนการของเขาทันใดนั้นชายคนหนึ่งจากกลุ่มลึกลับที่ตามเวโรนิก้ามาก็เจอพวกเขาเข้าไมเคิลรีบพุ่งเข้าไปขัดขวางชายคนนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้เวโรนิก้าหนีไม่นานชายชุดดำที่เหลือก็เจอเธอและต้อนเวโรนิก้าจนจนมุมในจังหวะสำคัญไมเคิลปรากฏตัวบนหลังคาและหาวิธีช่วยเวโรนิก้าหนีออกมาได้สำเร็จวันต่อมากอร์ดอนได้เริ่มฝึกฝนตามคำแนะนำของอเล็กนักสะกดจิตคนหนึ่งช่วยส่งเขาเข้าสู่โลกจิตใต้สำนึกที่นั่นกอร์ดอนได้ค้นพบพลังในการควบคุมจิตใจผู้อื่นขณะที่เขานอนหมดสติอยู่บนพื้นเขาได้ทดลองพลังของตัวเองโดยสั่งให้ศิลปินข้างถนนวาดภาพเลียนแบบผลงานของจิตรกรชื่อดังจากนั้นเขาก็บังคับให้เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ที่กำลังนำภาพต้นฉบับไปส่งสลับภาพนั้นกับภาพเลียนแบบในที่สุดภาพวาดเลียนแบบก็ถูกส่งขึ้นรถตู้ไปขณะที่กอร์ดอนตื่นขึ้นมาในโลกความจริงเขาซื้อภาพวาดต้นฉบับจากศิลปินข้างถนนในราคาที่ถูกมากและคนทั้งหมดที่เขาใช้พลังควบคุมก็ไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ถูกควบคุมได้เลยกลับมาที่ไมเคิลเขาแนะนำเวโรนิก้าให้สมาชิกในทีมรู้จักพร้อมอธิบายว่าเธอมีความสามารถพิเศษในการอ่านและส่งข้อความทางความคิดเวโรนิก้าจะรับหน้าที่ถ่ายทอดคำสั่งจากไมเคิลไปยังสมาชิกในทีมระหว่างปฏิบัติงานพวกเขาเริ่มทดลองฝึกซ้อมโดยให้เวโรนิก้าเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเธอซึ่งมีลักษณะเป็นป่าที่ดูแปลกประหลาดไมเคิลทดสอบการสื่อสารผ่านเวโรนิก้าโดยสั่งให้เอริกใช้พลังเคลื่อนย้ายระฆังลูกใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางเมืองเวโรนิก้าถ่ายทอดข้อความไปยังจิตใจของเอริกทันทีและเขาก็ทำตามคำสั่งได้อย่างไร้ที่ติต่อมาไมเคิลสั่งให้คนสองคนที่อยู่แถวนั้นเริ่มวิ่งและตะโกนขอความช่วยเหลือเวโรนิก้ารีบส่งข้อความให้กับเควินและเขาก็ทำตามคำสั่งได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไมเคิลก็สั่งให้โทนี่ทำให้หลอดไฟในบริเวณนั้นลัดวงจรซึ่งสร้างความตกใจให้กับผู้คนในพื้นที่นกจำนวนมากในบริเวณนั้นก็บินหนีไปด้วยความตกใจเวโรนิก้าส่งข้อความสุดท้ายไปยังผู้คนที่อยู่บนถนนโดยบอกว่ากำลังจะเกิดแผ่นดินไหว ข้อความของเธอรวมกับสถานการณ์แปลกประหลาดที่สมาชิกคนอื่นสร้างขึ้นทำให้ผู้คนในพื้นที่เชื่อและรีบหนีไปในทันทีเหลือเพียงทีมของไมเคิลที่ยังคงอยู่ในบริเวณนั้นเมื่อสถานการณ์สงบลงไมเคิลแอบขโมยเครื่องดื่มจากร้านอาหารใกล้ๆและเริ่มอธิบายแผนการให้ทุกคนฟังเขาวางแผนให้สมาชิกแต่ละคนสร้างตัวตนปลอมและแยกกันเข้าไปในคาสิโนยกเว้นเวโรนิก้าที่จะรับบทเป็นคู่หมั้นของไมเคิลซึ่งหมายความว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องไปซื้อเสื้อผ้าหรูหราและเข้าร้านเสริมสวยเพื่อเปลี่ยนลุคให้เหมาะสมกับบทบาทของตัวเองในที่สุดทีมของไมเคิลก็พร้อมจะออกปฏิบัติการพวกเขาแยกย้ายกันไปประจำตำแหน่งตามแผนที่วางเอาไว้ไมเคิลเริ่มเล่นที่โต๊ะโดยมีเวโรนิก้านั่งข้างๆในบทภรรยาสุดสวยที่เงียบสงบเพื่อให้เธอสามารถมุ่งเน้นไปที่การส่งข้อความถึงสมาชิกคนอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพโทนี่จัดการกับระบบกล้องวงจรปิดอย่างชำนาญในขณะที่เล่น slot machine โดยที่เขาแอบปรับผลลัพธ์ของตู้สล็อตให้เป็นไปตามที่ทีมต้องการทางด้านของเอริกเขาปลอมตัวเป็นผู้เล่นโต๊ะเดียวกับไมเคิลพร้อมวางแผนให้ผู้เล่นคนอื่นๆแพ้เพื่อให้ไมเคิลเป็นฝ่ายชนะเมื่อไมเคิลได้เงินจำนวนมากพอจากโต๊ะแรกเขาและเวโรนิก้าก็ย้ายไปที่โต๊ะใหม่ซึ่งเควินกำลังใช้พลังสะกดจิตพนักงานให้ทำตามคำสั่งอยู่ช่วงแรกของแผนดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแต่ก็ต้องสะดุดลงเมื่อเอริกเริ่มเบื่อกับการที่ต้องพ่ายแพ้ในทุกเกมเขาดื่มหนักขึ้นและใช้พลังของตัวเองปรับลูกเต๋าเพื่อให้เขานั้นชนะบ้างนอกจากนี้เอริกยังเริ่มพูดคุยกับไมเคิลด้วยเสียงธรรมดาแทนที่จะใช้พลังจิตทำให้เกิดความผิดปกติที่อาจจะถูกสังเกตได้ในขณะเดียวกันโทนี่ก็คึกคะนองมากเกินไปเขาเล่น slot machine หลายเครื่องพร้อมกันอย่างกระตือรือร้นจนดูผิดปกติเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงเริ่มสงสัยและตัดสินใจควบคุมตัวเอริกและโทนี่โดยพาทั้งสองไปยังลิฟต์เพื่อสอบสวนแต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลับพบว่ามีสมาชิกคนอื่นในทีมยืนรออยู่ด้านในเควินใช้พลังสะกดจิตกับเจ้าหน้าที่ทำให้พวกเขาปล่อยตัวเอริกและโทนี่ไปจากนั้นทั้งทีมก็ซ่อนตัวอยู่ในลิฟต์เพื่อประชุมและประเมินสถานการณ์กันไมเคิลตำหนิเอริกกับโทนี่อย่างหนักกับพฤติกรรมของพวกเขาที่เกือบทำให้แผนการล้มเหลวพร้อมเตือนพวกเขาว่าหากถูกจับได้จริงๆพวกเขาอาจจะถูกฆ่าได้หลังจากพูดคุยและทำความเข้าใจกันเสร็จแล้วทุกคนก็ตกลงที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของไมเคิลอย่างเคร่งครัดก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังโต๊ะเดิมพันสุดท้ายไมเคิลตัดสินใจลงเงินเดิมพันทั้งหมดที่มีขณะที่โทนี่จัดการระบบกล้องวงจรปิดเควินใช้พลังสะกดจิตพนักงานและเอริกควบคุมผลลัพธ์ของลูกเต๋าทุกอย่างดำเนินไปตามแผนอย่างราบรื่นไมเคิลกลายเป็นผู้ชนะและกวาดเงินรางวัลมูลค่า10ล้านดอลลาร์ไปได้สำเร็จจากนั้นทีมของไมเคิลก็ออกไปฉลองกันที่ชายหาดพวกเขาจุดไฟกองเล็กๆและดื่มเครื่องดื่มโดยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างไรก็ตามเวโรนิก้าเลือกที่จะแยกตัวออกไปไมเคิลเดินตามไป และพยายามชวนเวโรนิก้าให้ร่วมงานกันอีกครั้งเพื่อหาเงินให้มากขึ้นแต่เวโรนิก้ากลับไม่ได้สนใจเรื่องเงินทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันในขณะเดียวกันอเล็กกำลังรับประทานอาหารเย็นกับกอร์ดอนเขาแจ้งว่าจำเป็นจะต้องยกเลิกการฝึกสอนพลังไว้ก่อนเพราะกอร์ดอนยังไม่มีคู่หูที่ไว้วางใจได้กอร์ดอนนั้นถามถึงไมเคิลอเล็กจึงเล่าเรื่องทีมใหม่ของไมเคิลให้ฟังหลังจากฟังจบกอร์ดอนก็แสดงความไม่พอใจขึ้นมาอย่างชัดเจนและประกาศว่าพวกเขาจำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้โดยด่วนเช้าวันต่อมาทีมของไมเคิลกำลังเดินทางด้วยรถแต่จู่ๆ SUV คันหนึ่งก็เริ่มขับตามพวกเขามาโทนี่พยายามขับรถหลบหลีกอย่างสุดความสามารถแต่ไม่นาน SUV คันที่2ก็เข้ามาสมทบการไล่ล่าดำเนินไปอย่างเข้มข้นจนในที่สุดรถของทีมไมเคิลก็ถูกบังคับให้หยุดกลางถนนวิกเตอร์ก้าวลงมาจากรถพร้อมกับลูกน้องของเขาและจับทุกคนในทีมมัดเอาไว้ไมเคิลพยายามอธิบายว่าพวกเขามีเงินชดใช้หนี้แล้วแต่วิกเตอร์กลับไม่ได้สนใจเงินอีกต่อไปเขาสนใจพลังพิเศษของทีมมากกว่าและเนื่องจากไมเคิลไม่มีพลังใดๆเลยวิกเตอร์จึงสั่งให้พาตัวเขาไปที่ริมหน้าผาและยิงไมเคิลตกลงไปในป่าด้านล่างคนที่เหลือเสียใจมากกับการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมพวกเขาแต่ละคนจึงหนีเข้าไปในจิตใต้สำนึกของตัวเองเพื่อพยายามรับมือกับความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นแต่ทีมไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่การจัดฉากไมเคิลนั้นยังมีชีวิตอยู่และถูกพาตัวไปพบกับกอร์ดอนซึ่งเผยความจริงว่าเขาคือพ่อของไมเคิลกอร์ดอนตัดเชือกที่มัดข้อมือไมเคิลออกเมื่อไมเคิลรู้ความจริงเขาก็เริ่มสติแตกเพราะพบว่าพ่อของตัวเองอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดไมเคิลพุ่งเข้าไปใส่กอร์ดอนแต่ก็ถูกลูกน้องของกอร์ดอนจับตัวเอาไว้กอร์ดอนอธิบายว่าเหตุผลที่เขาทำก็เพื่อเรียกร้องความสนใจจากไมเคิลเพราะตลอด10 ปีที่ผ่านมาไมเคิลไม่เคยสนใจเขาเลยเขาย้ำเตือนถึงความฝันในวัยเด็กที่ทั้งสองเคยมีร่วมกันนั่นคือการตามหาประตูวิเศษกอร์ดอนบอกว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าประตูวิเศษอยู่ที่ไหนไม่นานหลังจากนั้นทีมที่เหลือก็ถูกบังคับให้ทำงานในคาสิโนของวิกเตอร์โดยพวกเขามีหน้าที่หลอกล่อให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการให้มากที่สุดทุกคนนั้นต่างถูกจับตาดูอย่างใกล้ชิดวันหนึ่งในตอนที่ทั้ง3คนกลับมาถึงห้องพักพวกเขาพบกับช่างประปาที่กำลังซ่อมท่อน้ำอยู่แต่พอมองดูดีๆก็พบว่าช่างคนนั้นก็คือไมเคิลที่ปลอมตัวมาไมเคิลถามถึงเวโรนิก้าและทั้ง3คนก็ตอบเขาด้วยสีหน้าที่หนักใจว่าเวโรนิก้าปฏิเสธที่จะทำงานกับวิกเตอร์เธอจมอยู่ในอาการโคม่าตั้งแต่วันที่เห็นไมเคิลถูกยิงและยังติดอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเองพอไมเคิลรู้เรื่องนี้เขาก็เริ่มวางแผนที่จะช่วยเหลือเธอและทีมของเขาให้ได้ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนอยู่ที่โต๊ะพนันแสงไฟในห้องเริ่มกระพริบซึ่งเป็นสัญญาณที่ไมเคิลนั้นส่งมาทั้ง3คนเดินเข้าไปหาวิกเตอร์พร้อมกันและประกาศว่าพวกเขาจะขอถอนตัวลูกน้องของวิกเตอร์จึงพาทุกคนไปขังไว้ในห้องเก็บของโดยมอบหมายให้น้องใหม่เฝ้าทั้ง3คนเอาไว้โดยไม่รู้เลยว่า ชายที่พวกเขาเรียกว่าน้องใหม่แท้จริงแล้วก็คือไมเคิลที่ปลอมตัวมาไมเคิลช่วยเพื่อนทั้ง3คนหลบหนีออกมาได้สำเร็จพร้อมอธิบายแผนการและให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคาสิโนแห่งนี้ให้พวกเขาฟังเควินใช้พลังสะกดจิตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งเพื่อบังคับให้เขาใช้บัตรผ่านเปิดประตูห้องลับในขณะเดียวกันไมเคิลใช้กุญแจที่ขโมยมาหยุดลิฟต์ให้ค้างอยู่ที่ชั้นใต้ดินทีมนั้นเดินต่อไปจนถึงทางเดินที่ถูกปิดกั้นด้วยแสงเลเซอร์ไมเคิลมอบหมายให้โทนี่จัดการกับระบบเลเซอร์ขณะที่เขาแยกตัวออกไปตามหาเวโรนิกาไมเคิลสวมหน้ากากกันแก๊สที่เตรียมไว้จากนั้นก็โยนระเบิดควันออกไปทำให้ยามที่เฝ้าห้องหมดสติจากนั้นไมเคิลก็รีบเข้าไปอุ้มเวโรนิก้าออกมาทางด้านของโทนี่แม้ว่าเขาจะไม่สามารถปิดระบบเลเซอร์ทั้งหมดได้แต่ก็สามารถปิดบางส่วนได้สำเร็จซึ่งเพียงพอสำหรับเอริกที่จะเคลื่อนตัวผ่านช่องว่างเล็กๆโดยไม่สัมผัสกับลำแสงเอริกเดินทางไปถึงตู้นิรภัยของคาสิโนและเริ่มใช้พลังจิตในการเปิดตู้นิรภัยทันใดนั้นระบบเลเซอร์ทั้งหมดกลับดับลงอย่างกระทันหันพร้อมกับเสียงสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นทั่วบริเวณไมเคิลรีบกลับมารวมตัวกับทีมอีกครั้งขณะเดียวกันยามที่ได้รับสัญญาณเตือนก็พยายามวิ่งไปที่ลิฟต์แต่ลิฟต์กลับไม่ทำงานเควินใช้พลังสะกดจิตพนักงานที่ตามมาและสั่งให้เขาเปลี่ยนเป้าหมายไปยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่กำลังวิ่งลงมาทางบันไดในขณะเดียวกันเอริกสามารถเปิดตู้นิรภัยได้สำเร็จทีมงานรีบพากันเข้าไปในนั้นและล็อกประตูได้ทันก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะมาถึงวิกเตอร์ที่กำลังโกรธจัดสั่งให้ลูกน้องจัดการกับสมาชิกในทีมทุกคนทันทีหากพวกเขาออกมาจากตู้นิรภัยตอนนี้ไมเคิลรู้ดีว่าทางรอดเดียวของพวกเขาคือการปลุกเวโรนิก้าให้ฟื้นขึ้นมาทีมงานเตือนไมเคิลว่าการเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเวโรนิก้าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเพราะไมเคิลไม่มีพลังพิเศษและเขาอาจจะต้องติดอยู่ในนั้นตลอดไปอย่างไรก็ตามไมเคิลยืนกรานที่จะลองดูเควินจึงใช้พลังสะกดจิตเพื่อส่งไมเคิลเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเวโรนิก้าในชั่วพริบตาไมเคิลพบว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีขาวอันว่างเปล่ารอบตัวเขามีสิ่งสำคัญต่างๆในชีวิตลอยอยู่เสียงสนทนาจากอดีตเริ่มดังก้องขึ้นมาในอากาศทำให้ไมเคิลนึกย้อนกลับไปถึงความผิดพลาดต่างๆของเขาที่เคยทำตั้งแต่การสูญเสียแม่ไปจนถึงชีวิตอันยุ่งเหยิงที่เต็มไปด้วยงานผิดกฎหมายทันใดนั้นไมเคิลก็ได้ยินเสียงของเวโรนิก้าดังขึ้นและกล่าวหาว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวจู่ๆประตูบานหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าไมเคิลเขาเดินเข้าไปและพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยสีสันอันสวยงามบนท้องฟ้าแต่ไม่นานทุ่งกว้างก็เปลี่ยนไปพายุขนาดใหญ่ได้ก่อตัวขึ้นและพัดเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วไมเคิลรีบวิ่งไปหลบหลังประตูเพื่อหาที่กำบังแต่พายุกลับไล่ตามเขามาทันในจังหวะที่พายุกำลังจะพัดเข้ามาไมเคิลยกมือขึ้นด้วยสัญชาตญาณทันใดนั้นพายุก็หยุดนิ่งกลางอากาศอย่างน่าอัศจรรย์พอไมเคิลโบกมือพายุก็สงบลงทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยสีสันสวยงามกลับมาอีกครั้งเขานั่งลงบนพื้นอย่างโล่งใจ และเริ่มระลึกถึงความทรงจำต่างๆที่เขาเคยมีร่วมกับเวโรนิก้าทันใดนั้นทุ่งกว้างรอบตัวไมเคิลก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้งมันกลายเป็นภาพของเมืองที่เขาได้พบกับเวโรนิก้าเป็นครั้งแรกไมเคิลเดินตามหาเธอจนพบว่าเธอกำลังยืนอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสีสันสวยงามไมเคิลพยายามเดินเข้าไปหาเธอแต่กลับถูกสนามพลังที่มองไม่เห็นขวางเอาไว้เขาทุบสนามพลังด้วยมือพลางตะโกนเรียกชื่อเธอแต่เวโรนิก้าก็ยังคงไม่ตอบสนองหรือหันมามองเขาเลยไมเคิลลองเปลี่ยนวิธีเขาพยายามส่งข้อความผ่านความคิดไปหาเวโรนิก้าทันใดนั้นอาคารรอบๆตัวเขาก็เริ่มพังทลายลงไมเคิลพบว่าตัวเองยืนอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาอย่างหนักสนามพลังที่ล้อมเวโรนิก้าไว้ยังคงอยู่แต่เธอเริ่มได้ยินเสียงของไมเคิลเล็ดลอดเข้ามาในจิตใจเธอพูดออกมาว่าเธอไม่อยากกลับไปอีกแล้วเพราะไม่มีใครรอเธออยู่ที่นั่นไมเคิลพยายามบอกเวโรนิก้าว่าเขายังมีชีวิตอยู่และเขากำลังรอเธอแต่เวโรนิก้ากลับไม่เชื่อคำพูดของเขาไมเคิลจึงส่งความทรงจำในวันที่พวกเขาได้พบกันครั้งแรกให้เธอเห็นอีกครั้งเพื่อยืนยันความจริงทั้งสองคนกลับไปยังเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในขณะที่เวโรนิก้าถูกต้อนจนจนมุมไมเคิลใช้โอกาสนี้แสดงให้เธอเห็นถึงความจริงใจและพูดว่าเธอคือคนเดียวที่เขามีในชีวิตเวโรนิก้าเริ่มลังเลก่อนจะยื่นมือออกไปหาไมเคิลเมื่อมือของทั้งสองสัมผัสกันทันใดนั้นทั้งคู่ก็ถูกพาไปยังทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยประตูมากมายเวโรนิก้าจ้องมองไมเคิลก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปจูบเขาด้วยน้ำตาจากนั้นเธอก็เดินผ่านประตูบานหนึ่งและกลับสู่โลกแห่งความจริงส่วนไมเคิลยังคงติดอยู่ในจิตใต้สำนึกและต้องหาวิธีออกมาเองเพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาเข้ามาในที่แห่งนี้ภาพย้อนกลับไปในช่วงที่กอร์ดอนอยู่กับไมเคิลกอร์ดอนเคยสอนทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกให้กับไมเคิลและยังวางแผนให้ไมเคิลมาเป็นคู่หูของเขาเพื่อใช้พลังเหล่านี้ร่วมกันทำธุรกิจในอนาคตกอร์ดอนได้มอบเข็มทิศให้กับไมเคิลพร้อมกับบอกว่าเขาจะคอยช่วยเหลือไมเคิลทุกทางกลับมาที่ปัจจุบันไมเคิลเห็นอเล็กเดินออกมาจากประตูบานหนึ่งเขาตัดสินใจเดินตามอเล็กไปพื้นที่รอบตัวไมเคิลเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นคาสิโนเขาตามอเล็กออกไปและอเล็กก็พาไมเคิลวาไปยังสถานที่ที่เขากำลังจะถูกยิงทั้งคู่ยืนมองภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่อเล็กจะอธิบายถึงวิธีการเข้าถึงจิตใจคนอื่นและในที่สุดไมเคิลก็ตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความจริงเขาประกาศอย่างมั่นใจว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะหนีออกไปพร้อมกับเงินโทนี่รีบปิดระบบล็อกและเปิดตู้นิรภัยแต่เมื่อพวกเขาก้าวออกไปกลับพบว่าทางเดินนั้นว่างเปล่าไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่เลยทุกคนในทีมต่างสงสัยกันหมดแต่ไมเคิลก็เฉลยว่าในขณะที่เขาอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาได้เข้าไปในจิตใจของวิกเตอร์และทำให้วิกเตอร์เชื่อว่าพวกเขานั้นหนีออกไปแล้ววิกเตอร์จึงสั่งให้ลูกน้องออกไปตามหาพวกเขาที่ด้านนอกทีมงานจึงสามารถหอบเงินออกจากคาสิโนได้อย่างง่ายดายขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดก็พบว่าอเล็กยืนรออยู่ที่นั่นเขายิ้มออกมาและบอกกับทุกคนว่ามีข้อเสนอดีๆมาให้ไม่ไกลจากจุดนั้นมีชายคนหนึ่งกำลังรวบรวมพลังไฟไว้ที่มือ3 เดือนต่อมาไมเคิลตัดสินใจรับงานใหม่ร่วมกับกอร์ดอนแต่คราวนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป ประสบการณ์ที่เขาได้รับจากการเข้าไปในจิตใต้สำนึกทำให้เขาตระหนักถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ทันใดนั้นชายปริศนาสองคนก็ปรากฏตัวก่อนจะใช้พลังของพวกเขาส่งทั้งสองคนไปยังโลกจิตใต้สำนึก จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ